สายลมแอตแลนติกได้พาเรือเล็กๆ ไปเปิดประตูสู่โลกใหม่ โลกที่ไม่เคยมีใครฝันถึง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheWealthofNations โปรตุเกสในศตวรรษที่ สิบห้า เป็นอาณาจักรเล็กๆ ริมมหาสมุทรแอตแลนติก กลับกลายเป็นผู้นำด้านการเดินเรือ เมื่อ Henry the Navigator ทรงตั้งโรงเรียนฝึกนักเดินทางที่ซาเกรส รวบรวมผู้เชี่ยวชาญจากโลกอาหรับและโลกยุโรป มารวมทุนพัฒนาองค์ความรู้ สอนทั้งการใช้เข็มทิศ บันทึกดาว และสร้างเรือคาราเวล คุณภาพสูง ภายใต้การสนับสนุนนี้ บาโทโลเมว ดิอาส สามารถเดินเรืออ้อมปลายแอฟริกาได้สำเร็จ ได้ทะยานจนถึง Cape of Hope เปิดเส้นทางใหม่สู่มหาสมุทรอินเดียในปี หนึ่งสี่แปดแปด ข้ามไปยังคาบสมุทรอินทีเรีย สเปนภายใต้คิงเฟอร์ดินานด์และควีนอิซาเบลลา ได้ฟังคำท้าของ Christophorus Columbus นักเดินเรือชาวอิตาเลียนผู้เชื่อว่า มหาสมุทรแอตแลนติกจะพาไปถึงเอเชีย ในปี หนึ่งสี่เก้าสอง เขาจึงแล่นลงจากพาลอสกับเรือสามลำ นีนา พินตา และแซนตามาริยา ผ่านเวลาหลายสัปดาห์ในทะเล เป้าหมายคืออินเดีย แต่สุดท้ายเขากลับค้นพบทวีปอเมริกา โลกใหม่ที่ชาวยุโรปไม่เคยรู้จักมาก่อน ในขณะที่ยุโรปเปิดประตูสู่โลกใหม่ พี่ใหญ่จีนภายใต้ราชวงศ์หมิงก็ไม่น้อยหน้า พวกเขาส่งเจิ้งเหอ นำกองเรือเป่าชวนยักษ์ออกสำรวจทั่วเอเชียและแอฟริกา ระหว่างปี หนึ่งสี่ศูนย์ห้า ถึง หนึ่งสี่สามสาม แต่เมื่อระบบเงินกระดาษประสบปัญหา พี่ใหญ่จีนจึงตัดสินใจยุติการเดินเรือทางไกล และปิดประตูมหาสมุทรของตนเอง นี่คือชะตากรรมที่ตรงกันข้ามกับยุโรปอย่างสิ้นเชิง คุณคิดว่าการเดินเรือของใครเป็นประตูสู่โลกใหม่ คอมเมนต์เล่าให้เราฟังได้เลยครับ